โอเค กล่าวสวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามา inbox แกะกล่องของจาก Lazada <coughs> นะฮะ ของส่งมาดีครับ ส่งมาดี ไม่มีตำหนิ ลังมาเรียบร้อย ใช้สติกเกอร์ สติกเกอร์ก็โอเคครับ สติกเกอร์แปะมาเรียบร้อย <coughs> ตอนนี้เราแกะเลยนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดสัญญากระดิ่งด้วยนะครับ <coughs> แกะแล้ว อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์คนละหนึ่งไลค์ ว้าว นี่แหละถุงลมที่เราสั่งมา เห็นไหม ถุงลมกันกระแทกอย่างดีเลย ปุ่มปุ่มปุ่ม อันนี้จะดักโทรศัพท์มีมา ใส่โทรศัพท์ส่งไปบ้าน นี่ถุงลม แล้วก็นี่ของ ลังบะลึมไปเทิมเลย โอเค แกะมาแล้ว สินค้ามาแล้ว ลังใหญ่มาก กล่องใหญ่มากเลย
ประมาณ 100 จะได้ ประมาณ
เทียบกับปากกา ยาวมาก อันนี้ 500 บาท เดี๋ยวตอนนี้เราแกะกล่องดูกันนะ ของแท้ ของแท้ อันนี้ นี่ชาร์จเป็น power bank ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ เห็นไหม กล่องใหญ่มากแล้วก็หนักมาก แล้วก็นี่ เรามาเปิดตรงนี้ ไม่มีสติกเกอร์แปะ ก็ตรงนี้มีเพิ่มประกันอีก 3 เดือน โอเค ตรงนี้มีประกันอีก 3 เดือน เราต้องลงในเว็บมั้ง ไม่รู้อะ แล้วก็แกะ ก็ตรงนี้มีสติกเกอร์ให้แกะด้วย เดี๋ยวเอาหัวน็อตไปเจาะกัน เดี๋ยวราคาเดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะฮะ ราคาพิเศษ สติกเกอร์แน่นมาก ไม่มีมีด เดี๋ยวหามีดกัน การจัดส่งมาดีมาก ซองกันกระแทกอย่างดี ประมาณ 3 วันนะครับ 3 วัน 3 วัน 4 วัน สติกเกอร์สองข้างเลยนะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แล้วก็กล่องมี serial number อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนี่ ดูไม่ออกนะ เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีนนะ เห็นไหม โอเค กล่องข้างใน ให้ดูนะ แล้วก็มี คู่มือ คู่มือเยอะมาก คู่มือ โอ้ มีฟองน้ำนิ่มๆด้วย เปิดดิคู่มือดิ โอเค คู่มือในนี้มีสายชาร์จ สายชาร์จสีส้ม เป็นไมโคร USB .2 ไม่ใช่ Type C นะ แล้วก็มีอะไรกันชื้น มีอะไรอีกปะเนี่ย มีอะไรครับ มีคู่มือ
ទេហេងបាញ់ទុកមកស្គាល់ណា
น่าจะหมดแล้ว มันเป็นฟองน้ำกันกระแทก แค่นั้นแหละ มีคู่มือ แล้วเก็บคู่มือกัน <coughs> โอเค ค่อยเก็บทีหลัง มาดูเจ้าพระเอกของเรา ข้างในกล่องไม่มีอะไรนะครับ หมดแล้ว กล่องใหญ่มากเลย หนึ่งตัว นี่ไง เป็นสีดำ สีดำออกเทาๆอะ นี่มีปุ่มบลูทูธ ลดเสียง แล้วก็เปิดเครื่อง หัวลมเปิด หัวลม เนี่ย บวกขึ้นเสียง เปิดเสียงดัง เบาดัง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปุ่มหยุด แบบนี้ ก็เปิดข้างหลังดูนะ ข้างหลัง โอเค ข้างหลังมี นี่เป็น power bank ชาร์จโทรศัพท์ได้ตัวนี้ แล้วก็อันนี้รูชาร์จ แล้วก็อันนี้ AUX โอเค แล้วก็มี QR code อะไรเยอะแยะเลยเนี่ย เห็นไหม ของแท้ แล้วก็นี่เป็นฐานกันลื่น เดี๋ยวลองเปิดดู กดหนึ่งครั้ง เปิดเครื่อง อันนี้สถานะแบตเตอรี่ มันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี 5 ขีด ใช่ 5 ขีด เขาเขียนในกล่องประมาณ ถ้าชาร์จแบตเตอรี่เต็ม น่าประมาณ 20 ชั่วโมง ประมาณ 20 ชั่วโมงฮะ อันนี้เป็นซับวูเฟอร์ JBL ก็เราลองเชื่อมต่อดู เราใช้ซัมซุงเชื่อมต่อ นี่ฮะ เป็นชื่อของมัน JBL ดึงไอดีนี่ โอเค เชื่อมต่อแล้ว ตกลง โอเค เชื่อมต่อเรียบร้อย เร็วมากครับ เร็วมาก เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง แบบเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ เพลงไม่มีลิขสิทธิ์
ผมเสีย ครีมนวดซันซิลเซรั่ม ซึมเร็ว ล้างเร็ว
นี่
อยู่บ้านก็ผมสวยได้ ค้นพบเวเฟอร์กรุบกรอบใหม่ สอดไส้ครีมนมและโกโก้
โฆษณา
คินเดอร์แฮปปี้ฮิปโป
เปิดเสียงประมาณนี้นะครับ
My own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been
เปิดเสียงหมดให้ฟัง
around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London.
You were fine all this time, I was inside out.
ពេលគេថតរូបគាត់ច្រៀង
Put my heart in your hands, then you came back round.
เครื่องไม่ได้ต้องติดนะให้ติดนะ
Didn't think that you'd fallen so deep.
โอเค คลิปวิดีโอน่าจะยาวไปแล้วนะ โอเค ถ้าอยากฟังเสียงต่อไปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดคอมเมนต์ในหลังคลิปวิดีโอนี้นะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้า เดี๋ยวรีวิวให้ดู เดี๋ยวจะชาร์จไฟโทรศัพท์ให้ดูด้วย โอเค เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ